รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำนะคะไปที่จังหวัดปทุมธานีค่ะพร้อมกับมีการเตรียมนัดหารือแก้ปัญหาการระบายน้ำร่วมกับทางกรุงเทพมหานครด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดปทุมธานีรับฟังปัญหาความเดือดร้อนจากประชาชนทั้งเรื่องราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำและปัญหาการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอคลองหลวงรวมถึงปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองคูคตและลำสามแก้วซึ่งเกี่ยวข้องกับการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครโดยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขพร้อมนัดหมายประชุมร่วมกับกรุงเทพมหานครในวันอังคารหน้าจากนั้นร้อยเอกธรรมนัสไปมอบถุงยังชีพพร้อมพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์น้ำแก่ประชาชนในตำบลคูคตก่อนเดินทางต่อไปยังวัดลาดสนุนที่อำเภอลำลูกการับฟังบรรยายสรุปเรื่องการบริหารจัดการน้ำและปัญหาน้ำท่วมจากฝนที่ตกหนักพร้อมพบปะประชาชนมอบถุงยังชีพแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนเดินทางกลับ ทางด้านนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่มอบนโยบายการปฏิบัติราชการในเขตพื้นที่ตรวจราชการที่ 18 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ก็คือกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรและอุทัยธานีพร้อมรับฟังการรายงานข้อมูลการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัย จากนั้นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะไปมอบถุงยังชีพจำนวน 549 ชุดแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลย่านมัดซีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์โดยอำเภอพยุหคีรีมีน้ำท่วม 2 ตำบล 26 หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ 44 ครัวเรือนต่อมาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมและความเหมาะสมของโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำของหมู่ 4 ตำบลย่านมัดซีอำเภอพยุหคีรีซึ่งจะช่วยป้องกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้าท่วมพื้นที่และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำทางด้านการระบายน้ำช่วงฤดูฝนและการเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงหน้าแล้ง
เกิดอุทกภัยนะคะ ภัยธรรมชาติทั้งหลายนะคะรวมทั้งณตอนนี้คือน้ำท่วมนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้สั่งการให้ รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกทุกคนนะคะ ได้ลงมาช่วยดูในเรื่องของการเยียวยานะคะ แล้วก็การฟื้นฟูนะคะโดยเฉพาะเรื่องของค่าเยียวยานะคะ ต้องไม่ให้มีการตกหล่นนะคะแม้แต่หลังคาเรือนเดียวนะคะ ซึ่งก็ ทุกคนก็ลงมาแล้วก็ลงมาสำรวจ แล้วก็ ลงมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะคะ ที่กำลังเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมนะคะ อย่างที่นี่เนี่ยก็ท่วมมา2 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ ได้ยินว่าเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ท่วมเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ ท่วมขึ้นมาอีก พรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะท่วมขึ้นมาขนาดไหนนะคะ ก็จะได้นำ ความไปกราบเรียนทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลนะคะเพื่อที่จะหาทางช่วยกันป้องกันบรรเทา เยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูต่อไปค่ะ